นะครับ เอ่อ นี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะครับ นี่เป็นอีกตู้หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ เพิ่งเคยเห็นในชีวิต Elephant Fish ก็คือสังเกตว่าน่าจะเป็นแบบ พวกปลาที่เป็น เอ่อ มีอะไร ยาวๆออกมานะครับ นะครับที่มันกินอยู่บนพื้น
สวยมากอ่ะ
ใช่
เฮ้ยสวยมากอันเนี้ย ใช่ปลาเสือพ่นน้ำไหม
ตอนนั้นไปบ้านญาติอะครับ เกือบโดน เอ่อ ฉีดน้ำใส่หน้า
เฮ้ยโหปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรนะครับโอ้ อะไรนะครับ นายบิเชอร์ โอ้โหคืออะไรนะครับ
เนี่ยวินนอนอยู่เนี่ย
อุ้ย น่าจะเป็นตัวนี้นะครับสอง เนี่ยนอนอยู่ พื้นสองตัวเฮ้ยตัวหนึ่งว่ายอยู่ นี่ อุ้ย นิ่ง นิ่งมากเลยครับสองตัวนี้ นี่ก็มีอีกตัว โห นิ่งมากเลยครับไม่ขยับเลย ก็มาบัง แอตแลนติก อุ้ยใหญ่เบิ่มเลยครับ
โอ้ จับไปตัวหนึ่งกินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
<laughs>